สวัสดีครับวันนี้ชีวิตคนบ้านนอกครับทีมงาน
เมียนาย
อืม
ให้ก่อน
<laughs> ครับอ้าววันนี้เขามาเปิดตัวกันแรงหน่อยนะครับเนอะวันนี้ไม่เอวน้ำกกนะครับ มาเสาะปลากินกันนะครับอ่าตรงนี้ อากาศสบายสบายยามแรงนะครับตอนนี้ก็ห้าโมงเกือบหกโมงแล้วนะครับ นี่มาสี่คนนะครับเนอะส่วนตาเสิร์ต แม่ตาเสิร์ตบอกค่อยสบายนะครับตอนนี้แกเลยบอกค่อยมีเวลานะครับ เอฟซีก็ถามหาเนาะว่าตาเสิร์ตไปไหนนะครับ นี่แล้วอึกมันลุยเฮ้ย ไปขึ้นไปนะครับบน
เรามาสี่คน
มาสี่คน บุญพี่กว่าจะมาตัววันนี้แก อย่างก็หัวไก่ <laughs> หัวหัวไก่ก็แม่เป็นนะครับ ไก่เก่งลงเหมาะไอ้บุญว่า น้ำกำลังดีนะครับ มันลึกตัวใดนะครับ กกก็แห้งนะครับ อืมปลา สดสดสัดนะ ก็กระใสอยู่นะครับ ก่อนก็จะเริ่มปล่อยแล้วนะครับ ต่อให้มันต่อใหญ่นะครับปลดมาได้
ลูกมันน้ำเผื่อหากินน้ำกกครับ
ไข่วันนี้เขาก็ใจสามเซนกึ่งนะครับ ก็ยาวพอสมควรอยู่นะครับ มันจะปล่อยลงไปนะครับ น้ำโซนบนนี่เกี่ยวหน่อยนะครับ โอ้นะครับ ถึงต่อไปเลยนะครับ เขาว่าปลานี่ขึ้นมักจะขึ้นเมื่อคืนนะครับบางคนก็เขาก็มาตีสี่ก็ยังมาเลยนะครับ นะเขาจะโจกดีได้ปรากฏปัญญากันพงกรนะครับ
รถปืนนะ
นี่นะครับเขาต้องหลักถึงเมื่อคืนเลยนะครับ ใจไฟใสด้วย ใครมันติดก็ต้องปลด
โอ้ ติดอยู่ฝาติดแล้วนะ
หลับแน่ โอ้ใส่กับฟันนะแกของไม้ไว้หัน
ดิ้นอยู่อย่างอย่างอย่าง คนดึงฮะ
ก้องหินค่ะ ปลาก็ ฮะ ปลาไง ฮะ มาเลย เดี๋ยว
เยอะเนาะ
นั่นเลยค่ะ
ผมมาไว้ ไหนนะ
เนี่ย
มันก็คนละ มันอยู่ตีนซอยแล้วกัน ติดเลย
เลยตัวจะใหญ่ เป็นลิตร
เลย
เออไม่รู้นะพ่อนะครับจะได้หลับได้ซาก่อนได้กล้วยก่อนนะครับ จะอ้อมนะครับให้มันเป็นลักเป็นต่อนะครับ นี่ก็เริ่มเก็บแล้วครับ ดูผลงานรอบแรกนะครับ
โอ้โหค่อยติดอ่ะ ติดอากาศ มาละหนึ่ง
นั่นละนะครับ ป่านี่ ห้องได้หลายแบบนะครับหลายจังหวัดเนาะนะครับ
มาอีกแล้ว
อืมนะครับ
มาอีกแล้วโอ้ไปนี่
ป่าหลังเกาะ
ไปนี่แห้ง
ป่าหลังขอนะครับ โอ้สปะป่าที่เป็นห้องครับป่าตัวนี้
ตัวนี้ตัวนี้เลย อะไรอะไรมาละ
มันจะติดโซนๆกลางๆน้ำแม่น้ำ ลืมตะไคร้เหรอฮะ <laughs> ตะไคร้ตัด
นี่ครับมาแล้วครับเป็นปรุกปรุกปรุกดู
หลังเนาะ เออ
เอ้ยโอ้
ดู ป่านี่เขาเป็นว่าจะมามันมานี่มาเป็นมูได้หนาเหรอ
เดี๋ยว
ฮะ <laughs> มันเออห้องป่านี้นี่
เดี๋ยว
อ้าว
มาเป็นปรุกเป็นปรุก
เออเป็นว่าถ้ามันมามันมาเป็นมูเลย เอ
ไปไป
ออีเนี่ยอยากกินลาบป่าน้ำไหลๆน้ำก๊กอีกกับมากำเดียวนะครับ เอฟ ซี ท่านใดอยากมาเอวกับมานะครับเนอทักทายมาได้นะครับ วันนี้อันน้องๆมาเอวหาที่มันตะเสิร์ตกับบ่ได้เจอสักกำนะครับพอดีบ่ได้นัดกันลงหน้าไว้นะครับ
เนี่ยมันจะติด
วันนี้นัดกับก้อนเขาไว้ก่อนก็ขอสมาอภัยนะครับ
ช่วงกลางเนี่ย
พอต่อเปิงเขามา
แอด
กำเดียวเขาได้เป็นข้องสองข้องนี่กะไส
เดี๋ยวไปหยอกให้เขาง่ายกันนะ
โอ้ไอ
ดู ป้ดกันวันนี้
โอ้กับโพดกับข้ามเหมือนคนน่ะเตรียมไฟฉายไว้เถอะ
เดี๋ยวพอได้กาเกี่ยวขาวเพ้อกี้
โอ้เออก็ม่วนกะ
ดู ดู
ไม่เป็น
มาตรงนี้นะ
ป่าอีล้วนๆเลยอ่ะ
ปีกไก่บ้างเนาะ
เออ
อุ้ยโอ้ปลาดีแล้ว
เออ นี่ปล่อยแค่เดี๋ยวถึง
เดี๋ยวเราปล่อยครับ
อ่าปล่อยเหีย
ปลานี่มันเขียม
แม่น่ะอนุรักษ์มันไว้
อนุรักษ์ไว้ แค่
แค่น้อย <laughs> โอ้ยคือสู่ธรรมชาติ
นั่นสวย
สวยออกอีก
ช่วยปลาซิวเลย
ปัญหานี่คือการตอนพดนี่ละ
เนี่ยสั้นๆนะ
เออไม่มันสั้นเนาะ ต้องไม่มันแขวนดินไปเห็นหน่อยแป๊กขึ้นหน่อยมันเลยอะ
ตึกแล้ว
นี่เฮา <laughs> ไม่วงไม่ไฟแต่นี่มีสักที นี่ก็ช่วยกันพดก่อนนะครับเน้อเดี๋ยวมาพอรอบแรก นะครับจะได้
เดี๋ยวน้ำน้ำมาบ่
กิโล
น้ำ
เนี่ยเอาน้ำแข็งมาใส่ถังมาเนี่ย
น้ำน้ำกินนะ
อ๋อน้ำกิน ครับนี่ก็เตรียมน้ำแข็งมาพร้อม โอ้เสียงป่านะครับ อ่าเดี๋ยวขออนุญาตช่วยกันพดกันนะครับเน้อ สุดยอดละครับ เฮ้ย น้องฮับแต่ครับขอโทษพดอยากป่านี่ตัวหนึ่ง นกแหลกนะครับ
ชั่วโมงอะผมแรมเดียว
<laughs> คุณตางัก เสบียงกับพ่อมนะครับยาฆ่าเชื้อ <laughs> คุณลิ้นมาตัววันนี้ ติดงาน เป็นเมียน บ้านใหม่หมู่ไปไปสูนบนคอหมู่ก็เป็นหัวอยู่ เมนูย่างปิ้งทาเกลือนะครับ
ดีวันนี้เอาคนปิ้งมาเลย
<laughs> เออ มกมกมก อากาศยามแรงตะวันตกดีแล้วนะครับ ตะวันกาบแก้วละ ฮะ ไม่เดิมเขา นี่ใจนี่กะที่เดิมนี่กะ
ไหน
นี่
พวกแน่
ไหน จะลงหลุมบนกะ อ่าแป้นจุน เอาเอาก้อนเขาว่า
แน่นอนขนาดลากเลยนะ
อืม
นี่ไง รอนี่ไง
<laughs> นางนี่ลงไปพูดเบิร์ดเขาปิ๊กยอดมากินนี่ปิ้งป่านี่อืม เป็นยัง อ่านี่ถ้าหนักแล้วนะครับก้อนก็ซักนะครับให้มันลื่นครับป่ามันติดดีมันหน่อย มีการใช้แฟบก็ได้นะครับหรือว่าน้ำยาล้างจานก็ได้นะครับ ครับพอจุดลงไว้ผมรอบนะครับ นี่หลุมลงมา ตอนนี้ใจไฟฉายแล้วนะครับ <laughs> จะค่ำนะ เพราะว่าค่ำๆป่าขึ้นดีนะครับมันร้องพอมาได้ครับวันนี้ แต่โอเคครับรอบแรกก็ได้จะลาย ฮะ เออไฟฉายลุกเห็นละ โอ้น้ำใสนี่ขนาด ตื้นฟังปุ๊บจะลึกหน่อยนะครับ ผมเจอโตกลางน้ำต้องหลักใครอ้อมมาก่อน มันต่อใหญ่นะครับต่อน้อยนี่ปลดได้อยู่ เป็นหากไหม ไอ้นี่ขายปุ๊บหมด ต่อนักอะไรก่อน ตกกันนักปากกันนักไปหน่วยซิวพอสังเกตการ <laughs> ต่อนักอะไรก่อนแน่น
ลืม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  ตกแต่อย่างที่ปุ๊กอะ
ดู
แล้วพี่นี่ไฟปุ่นเลยพี่เห็น อยู่กับเขา
เริ่มหนักเข้ามานะครับ เอ๊ะกล้องเป็นอย่างบ่หัวตัวนี้ มืดกัน
หาพวกนี้
ปรับแสงมันปรับนะ เอ๊ะกล้องนี่ปรับจะได้นี่
เรื่อย
อืม
ดอกมาเป็นแถวเลยดูโอ้โห
อืม ขึ้นมาละ
โอ้
ขนาด
ย เบิ่ง ปื้ย
ปวดตรงไหนเนี่ยไม่ไฟ
ได้ไฟมันเดี๋ยวมานะครับอืมหามัวไปหน่อย
นี่ ดู ป่านตาได้เทิมดู
เอ้ย
เอาก่อนเนาะ
ดอก ปื้ยดู ดูโอ้รุดหัวมาเลย
เห็นแล้ว รถ
จ้ะเมื่อคืนนี่ม่วนแต่เฮ้ย
ดู
คนนะ
ได้กล้องมันเบลอไปหน่อยตัวนี้
ปั๊บเลย
ดูไปตัว
สี่สองมันตกอ่ะความมันตก
จะตกอะไร
อืม
จับกินตอนนี้
เอออุ้ยรถมาเลย
ว่านะว่าจับกินตอนนี้ได้
เออ นี่แน่ฮะ
ม่วนไก่เนาะ เพิ่งมันว่ามาไม่คืนนะครับมันไม่วันเสียเวลา
ดอก
อืม
เดี๋ยว
อืม
โอ้ปุ๊บคว้า
ปลากระป๋องก็ได้นี่
ฮะ
อ่ะก็ได้ปลากระป๋องมัน
กับห้องเอาเนี่ย
ป้าห้อยสองรอบจะพอแล้วเนาะ
โอ้น่าจะพอแล้วพี่พอดอพอดอมันมาตะก้นพวกควักนะ
เออมาพอกินนั่นแหละ โอ้
ดอกไปนั่นตัวนี้นั่น
อืม โอ้ที่โทษที่ทาง
เกิดการนี่
ที่กลางๆอย่าปานให้ไว้
อืมอยู่โซนกลางเนาะมัน
วิ่งกลาง
นี่ อืมกล้องจับภาพมันได้นะครับมัน ภาพมันมาแจ่มแต่ยังมาห้องนี้
มันนั่นไปอยู่ในนั่ง
อืม ตัวอย่างนะ อืมใกล้ลงไปก็ โอ้ ไปไปปลดกันยังเก่า <laughs> เอ้ยกล้องนี่เป็นยังไงวะนี่
ไปบ้านดีกว่า
ปลดอยากกันละยุงหนักขนาดแต่
มาลุก
อื สุดยอดอะ
มันอิ่มมันก็หนีอะพี่
ฮะ
มันอิ่มมันก็หนีอะ
มันกินติ๊กติ๊ก
อ้าว
อืม มันกินติ๊กติ๊กอืม หลายอันละนะครับนี่สองรอบมาได้เนอะครับเนอะ เดี๋ยวฟองก็ว่าแปลงปลาส้มเนาะ ส้มก็เหมาะอยู่
เอาเอาหน้ากันดี
อ่าเอาหมกโป๊กกิน เพราะว่าอัน ไว้กินวันหน้าผมนะครับ
ไว้ให้คนอื่นบ้าง
เพื่อ เอฟ ซี ไม่เอวจะมีป่า
อันเนี้ย
<laughs> มีป่าคือเอาเออ เดี๋ยวว่าสูตรใหญ่ซาสักคำได้ไงเนี่ยปลาส้ม <laughs> ฮะ
มั่นใจครับ
โอ้โหว่ะแล้วป่าตีนนั้นได้ยัง
ไปที่ไหน
ปลาส้มตีนปลาอัน อย่างก็ปลาจีนห้าปลาจีน
นั่นแปลเก็บเลย
อ๋อเนี่ยปลาเกม
แห้ง
ดังไฟมาจัดหม้อจะปิ้งกัน ป่ากันสักกำนะครับ สถานการณ์ยุ่งนักอีก็บ่ไหวนะครับ
ปิ้งได้กัน
ได้ก็
ปิ้งได้อยู่
เนาะ บรรยากาศครับ คอยติดตามเมนูต้องช่องชีวิตคนนอก เอฟ ซี นี่ครับ ไปเดี๋ยวช่วยกันปลดกันนะครับ ก็อยู่กันถึงค่ำนี่นะครับ บรรยากาศ ยามค่ำคืนเสียดาย งานหวานยุงนักลงไปนะครับไฟก็บ่พร้อม นะครับไฟก็ บ่ได้เอามาเอามาสองอันอันก็รูปเห็นไฟแจ้งแจ้งกันก็ได้ นะก็ถือว่าได้นะครับพอประมาณนะครับนี่นะครับ ได้ไปทำเมนูอยู่นะครับ ถึงทอดถึงย่างเนาะถึงปิ้ง อันเดียวกันก็ทอดย่างปิ้ง
เดี๋ยว
ครับก็แนะนำมานะครับเอามาเนี่ยเมนูต้มส้ม ถึงเก็ตนี่นะ <laughs> โอ้โหจะล้ำมันล้ำนะครับจะไปลองพวกกัน
ยังไงโน่นยังเอากันเนี่ย
ไฟนี่เดี๋ยวเขาเอาดับไว้ก่อนนะครับจะได้จะได้หลัวจะได้ฟืนนะครับ
เอาไว้เลยใส่ไว้เลยมันหมอดไปทุกอย่าง
กล้องโทรศัพท์จะจะเป็นดีเลยเป็นอย่างหู
โอ้กา ที่ยังมาเจ็บเนาะ โอ้โห
เอาไปล่างของนายป่าติดแล้วกัน
เอาไปล่างปลายติดอยู่โอ้นั่นเจ้
ยอกยอกคำรอบวะ
ฮะ
เอาบ่
เอาเอามีไฟนะ
ไฟก้อนนึงอ่ะ เขาเอาตัวหันมา
ข้าไปเนี้ย
อะไรเงี้ย ไฟไปก่อนเอาหลัวไว้วันหน้านะครับ โอเคนะครับวันนี้ขอบคุณทีมงานของคนเด้อขอบคุณกรณ์เซนอึกเซนไซด้วย ครับขอบคุณแฟนคลับที่เข้ามาติดตามนะครับวันนี้กล้องอาจจะสีเบอร์หน่อย ก็แปลกเหมือนกันนะครับโอ้โหมันเป็นเพราะมันปั๊บแสงมันตันครับไฟเขามาแจ้งจะได้หมดนะครับ ครับเดี๋ยวคลิปหน้ามีอย่างแนะนำแหมก็คอยติดตามนะครับแต่เดี๋ยวจะไปทำกับข้าวกันที่บ้านเซนไซบ้างนะครับ เดี๋ยวเดินทางไปกันเนาะ
ปะปะ
โอเคครับ ขอบคุณแฟนคลับนะครับขอบคุณทุกคอมเมนต์ที่เข้ามาให้กำลังใจชีวิตคนนอกกับทีมงานนะครับ อ่าและคลิปหน้าใครชอบบรรยากาศอีกก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับเนอช่องชีวิตคนนอก
หรือจะได้แบบ
ช่องคือช่องชีวิตคนนอก เอฟ ซี นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเราปะกันใหม่อ่าวันนี้ชีวิตคนบ้านนอกกับทีมงาน
เมียนาย
อืม
แพ้ก่อน
อืมสุดยอดไป